สวัสดีครับ ชาตรี นาโนครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำผัดกระเพราหมูสับวุ้นเส้น สำหรับส่วนผสมหลักๆเลยก็จะมี หมูสับครับ วุ้นเส้นครับ ซอสสำหรับผัดกะเพราครับ ใบกระเพรา พริก แล้วก็กระเทียมครับ สำหรับส่วนผสมของซอสนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วผมก็จะขึ้นซับให้นะครับ เราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยนะครับ เมื่อน้ำมันของเรานะครับได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปครับ ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็สุกดีนะครับ โอเค ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะครับ พริกกับกระเทียม เมื่อเราผัดพริกกับกระเทียมได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่หมูสับลงไปครับ ผัดนะครับ ให้หมูสับสุกแล้วก็หอมนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะครับ พริกกับกระเทียม เมื่อเราผัดพริกกับกระเทียมได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่หมูสับลงไปครับ ผัดนะครับ ให้หมูสับสุกแล้วก็หอมนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบเมื่อหมูสับของเรานะครับ สุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่ซอสสำหรับผัดกะเพราครับลงไป จากนั้นนะครับ ก็คือผัดนะครับ ให้เข้ากันดี เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ฉุนมากครับ จากนั้นก็ผัดวุ้นเส้นครับ คลุกนะครับ กับน้ำซอสนะครับ โอเค จากนั้นก็ เติมน้ำนะครับลงไปนิดหน่อย ให้เป็นคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เพื่อที่จะทำให้เส้นของเรา สุกง่ายมากยิ่งขึ้น ผัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อเส้นของเรานะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ท้ายก็ใส่ใบกระเพราลงไปครับ ผัดนะครับรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้ใบกระเพราสุก ถ้าไม่สุกเดี๋ยวมันจะเหม็นหืนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ